อ๋อต้อมกระชายดำมาแล้ว โอ้โห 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 โอ้โหนี่ครับสวยงาม
เพราะอะไรวะ
โอ้โห ขี่รถวิบาก
อย่ากลัวแล้วมันเจ็บ ถ้าลูกเมามามานะโขนะ
มาแล้วครับ วันนี้ต้อมกระชายดำมานี่ครับ โนวาแดดเนินห้าเตโลเนินแรกครับโนวาแดดรถอะไรก็ไปได้ครับมาแล้วครับปีนี้โอ้โห โอ้ไม่ธรรมดาครับเนี่ยครับโอ้โห มาธรรมดาเลยมาธรรมดาเลยโอ้โห มาธรรมดาเลยโอ้โห โอ้ยมาธรรมดามาธรรมดานี่ เนี่ยโอ้โหไม่น่าเชื่อครับมาถึงตรงนี้ได้ครับ โอ้
อะไรก็ไปได้
โหนี่ครับ
แล้วเจอกันโป่งกลุ่ม
นี่ครับอันนี้ขึ้นได้หน่อยแล้วครับ โอ้ย
เอา
นี่นี่ อันนี้ขนาด โนวาแดดนะครับ อ๋อต้อมกระชายดำมาแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ครับสวยงาม
เพราะอะไรวะ
โอ้โห ขี่รถวิบาก
อย่ากลัวแล้วมันเจ็บ ถ้าลูกเมามามานะโขนะ ไม่ได้ไป เมาท่าดีละ
ฮะ
ไอ้ต้องมาแล้วเนอะ ถ้าลุงเมาหมอมานี่ปอนะลุงเมา
เออนะ
เดี๋ยวผมรอป่ะ
ขอขอคันเร่งนะหน่อย
เออ
เออนะกล้องงุบงุ้มงูอะไร
รถที่แปลงมาน่ะขอเอามาดันกำมือ
เนี่ยดูอันนี้ขนาดรถโนวานะรถแดดนะ เอาละครับใหญ่โป่งปุ่มครับขี่ให้เด็กมันดู นี่ครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ครับของแท้ของแท้นี่ครับของแท้
ฝากไปถึงลุงเมาเท่าลีลา เอารถของลุงมาเจอผมเนินนี้ ถ้ามามา หาคำแก้ตัวคือหลงกันได้เลย
มาแล้วครับ ใหญ่โป่งกุงโอ้
มาแล้ว
มาทางไปเถอะเอาละครับเอกวงแตก อีกรอบครับเทสเนิน โอ้โหนี่กา นี่ครับ
งานแข่งแต่ละงานพี่ต้อม เอามาตรฐานไหนมาติดป้ายเนินมังกรโคโมโด ทุกเนินพี่ต้อมกับชายดำขี่รถขึ้นแล้วหงายต้องหงายไส้ผมจะหน้าไปแหมห้าเก้า ผมจะเอาป้ายมังกรโคโมโดไปตีด้านบนครับนุ่น
เอออันนี้บอกเป็นตัวว่ามันใจตาม
อันนี้ลายฮาร์ดนะสู
ลายฮาร์ดลายฮาร์ดนะ
อ๋อนี่ไลฮัท
อันนี้ลายฮาร์ด
อ่า
ลายเอนดูโรไอ้บอกเลยสู่เขาขี้บะอิม
อ่า
เออไลไลเอนดูโรบะหมี่มังกรคอมโมโดเนาะ
ครับ
แบบนี้
ลายเอนดูโรมันมีโคโมโด
ไลเอนดูโรจะไม่เจอต้อมกระชายดำ
อยากได้คลิปมาลงฮาร์ดมือใหม่
ต้องกระชายดำไปดูละมันมีเนิน
ครับมาขี่เนินนี่มาขี่ปีละปีละปีละป้าป้าโคโมโดพี่ป๋าเนาะ
นี่ครับดูครับนี่ครับเหมือนกับสินค้าที่จะรีวิวเราต้องทดลองใช้งานจริงเนาะ นี่
จริงอ่ะมันขึ้นตะเนี่ยแล้วมันก็ซับซ้ายซับขวาขึ้นได้เลย
อ่าครับ
เนินนี่เนินผมอยู่เนี่ยเนินนี่
อันนี้อันนี้จะซัดเต็มแรงกับได้ครับเพราะว่าบ่ได้ใส่อุปกรณ์ safety มาเนาะ
แบงค์สดชื่น ถ้าแบงค์ไม่มาถ้ากอล์ฟเรนเจอร์ไม่มาคุณเราจะไม่คุยต่อเลยนะ นะครับกอล์ฟเรนเจอร์ถ้าคุณไม่มาดันเนินที่โป่งกลุ่มนะเราไม่คุยต่อกันแล้ว นะ
ถ้วยที่ได้ไปเอาไปคืนเหรอ
แม่นอะไร
ดูครับต้อมมาใช้แล้วโอ้โหแปลงหน้าแต่ไหมโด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 
ครับครับไอ้ดูโล โอ้ ฝากไปถึงโนนล้างผานโมเย็ดมา
โมยัดมามาแล้ว
โมเย็ดมาอาจารย์อาร์ตโนนล้างผานมา
อยากดูลีลาอยากดูลีลา
อยากผมอยากดูลีลาที่สุดของฮาร์ดเมืองไทย
ประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทย
มาพี่แทนมา
เฮ้ย ไม่ใช่
ฮาร์ดบอยมา
ไม่ใช่ประเทศไทยเลย
ฮะ
ล่าสุดนี่เกาหลี
เกาหลี
แชมป์
ไต้
แชมป์โลกแชมป์โลก
เกาหลี
ไต้หวันไต้หวัน
เฮ้ยไต้หวันไต้หวัน
เออไต้หวัน
แชมป์ไต้หวันแชมป์ไต้หวันอันดับหนึ่งไต้หวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ถ้าสตาร์แข่งก็ว่าสตาร์
ไปขี่เล่นไป
เออ
นัดล้างแผล
นั่นเอาแผล
อยากอยากเห็นซุปเปอร์คาร์
เออนัดนัดล้างแผลมันติดมา นัดล้างแผลไปสตาร์ท
นี่
อืม
โอเค
มันติดนี่มา
อยากอยากเห็นซุปเปอร์คาร์ทางฝุ่น
ไอ้
ใช่ใช่มาขอมาเลย
ไปพี่ต้อมดูครับดู ไอ้ลูกไหนอ่ะเนี่ย เนี่ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวเอวงใจสูงแล้วต้องไปหน่อยนะ
นี่ นี่โดนแล้วโดนแล้วอันนี้ขนาดสองสามศูนย์นะ
ขอลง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 
มาได้มาได้มาได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกต้องบอกว่าใจขอลงขอลง อยากเห็นซิตี้วันอยากเห็นกู้มาจากใครเขากู้อะ
พี่ใหม่
เบเบต้าเหรอ
เบต้าสามร้อย พี่ใหม่เบต้า
เบต้าสามร้อยว่าห้าร้อย
สามร้อยสามร้อย
ไม่บอดินเบต้าสามร้อยขอมาเจอผมกำ
อย่า
นอนนี้
พี่ต้อมอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ยกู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 อยู่ตรงนี้เลย
โอ้โหฮะ
สูงสุดสูงสุดอยู่นี่นะครับเนอะ สูงสุดกูอยู่นี่นี่เออ
ไม่ใช่จะไปอยู่ไหนเอาป้ายที่ไหน
ฮะเนี่ยก้าเนี่ยก้าเนี่ยก้า
เอานี่เลยเนาะ
เนี่ยก้าอันนี้กลางเนินนี่
โอ้โห นี่ครับไม่ธรรมดากีบที่แหลงละ
นะ